สวัสดีทักทายนะคะ วันนี้การก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูกันวิธีการค่ะรูดต้นผักหวานรูดเพื่ออะไรนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ทำวิธีการรูดใบนะคะรูดใบเพื่ออะไรเพื่อให้มันแตกยอดนะคะ แตกยอดอ่อนๆนะคะ ถ้าไม่รูดใบมันจะเป็นใบเก๋แบบนี้นะคะ ต้องรูดให้ มันหมดทุกใบเลยนะ เพื่อจะได้แตกยอดแตกกิ่งออกมานะคะ ถ้าเราไม่รูดมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะมันจะไม่แตกยอด อันนี้อยู่ข้างบ้านนะคะ บริเวณ ถ้ารูดเสร็จแล้วมันก็จะเป็นต้นเป็นกลางอย่างนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวมันก็จะแตกออก แตก ยอดออกมานะคะ เป็นกลางมันเยอะเลยนะคะ เห็นไหมคะถ้าเรารูดเสร็จแล้วนะคะ จะแตก ใบออกมาอย่างนี้นะคะ แตกยอดออกมานะ ยอดอ่อนๆนะ แตกยอดเยอะมากเลยนะทุกคน อันนี้ยอดผักหวานอ่อนๆนะคะทุกคน ดูค่ะ ก็เริ่มจะแตกยอดออกเลยนะคะทุกคน ตอนแรกก็เป็น กลางเป็น ไม่มีใบเลยนะคะ พอเรารูดออก เขาก็จะแตกยอดออกมานะคะ ยอดอ่อนๆงามๆเลยนะคะ ใครมีต้นผักหวานก็ลองรูดใบออกทิ้งเลยนะคะทุกคน อันนี้ต้นผักหวานเราต้องมีแม่พี่เลี้ยงนะคะถ้าไม่มีพี่เลี้ยง ต้นผักหวานก็จะตาย พี่เลี้ยงของเขาก็คือต้นลำไยเนี่ยค่ะ ถ้าเขาไม่มีพี่เลี้ยงนะคะ ผักหวานก็ ไม่รอดค่ะตายไปกับพี่เลี้ยงเลยนะคะ โอเคค่ะการก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยค่ะ